โอ้
โอ้
นี่แหละ
ปลาน้ำโขงเว้ย มันนั่นปลาปากแน่เนาะแม่นบ่
เออปลาป้า
ปาก
เปลี่ยน ปะเปลี่ยนเนี่ยเนาะ
ตะเปียน แม่นบ่
ปะเปลี่ยนว่าซั่นบ่
ปลาป้าปลาเปลี่ยน
ปะปาปะเปลี่ยนนั่นล่ะ
แถวอันโรงแรมแลนด์มาร์คนี่
เออ
มาซื้อช่วยอันพ่อลุงได้เด้อ บ่ หาก็ได้ใหม่ๆแม่นบ่
อืมขึ้นมาเดี๋ยวนี้ละ
โลเท่าไหร่นี่
โลแปดสิบ
แปดสิบ
ปลาได้ใหม่ๆขึ้นมา
เป็นไรมองวะ
แม่น บ่ได้เอาโฟมใช้น้ำมาที่หิ้ว
ได้บักหลายๆเนาะ ยวน ฟองนี่ก็ยังมีว่ะ
เอาเลย
ปลาแค่เลยปลาแค่
หมดแล้ว
แค่ในโลนึงเท่าไหร่ ปลาแค่นี่
นี่ปลาสกางอันนี้ แซ่บเลย
ปลาแค่โลเท่าไหร่นี่
โลแสนแปด
เห็นบ่อยู่ใน ปฏิทินปลา
เด้อเด้อ แถวอันหน้าโรงแรมแลนด์มาร์คเลย มีใหม่ สด
บ่ได้หลาย
ๆซื้อสวยลาวเลย ปลายอนวะนี่ ปลายอน โอ้ โอ้ ซ่าเลยเนี่ย โอ้อันนี้ปลาหมาง ปลาหมางกับอัน ปลาปาก อ๋ออันนี้ปลาตองมาปลาอย่างนี้ ปลาอย่าง บ่ตัวนี้ปลาเก็ดแลบอ่ะ
ปลาทูน้ำของ
เนี่ย
ทูน่าปลาทูน้ำ
แม่นะ ปลาปลาทูน้ำของห้าโคเห็นอยู่นี่ บ่เคยเห็นจักเทื่อใดปลาทูน้ำของ
จิกเขาปิ้งขึ้นมัน
นี่เป็นจังซี่ บ่คืออัน บ่คืออันปลาทูอันทะเลเนาะ ต่างกัน โอ้ผักบักงามๆผักสวนนี่หวะ
เออผักสวน แม่น
ปลอดสารพิษหวะ
ปลอดสารพิษเบิดนี่เด้
บ่ได้ใส่ปุ๋ยวะ
ใส่อยู่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยา
แม่นวะ ปุ๋ยชีวภาพวะ
เออเลยนั่นแหละ มันจืดแล้วแล้วตัวสิได้กินน่ะมันจืดหนีแล้วล่ะปุ๋ยก็ได้
แม่นวะ โอ้ในผักกาดดอกบักงามๆทั่ว ตำใส่มะฮุ่ง อันนี้ไปเฮ็ดผักกาดส้มก็ได้บ่นี่ มือได้บักงามๆ ครบถ้วนหมดเลย อากาศใหม่ๆ น้อยคนแรกคนเที่ยวหลายเนาะ นี่คนกำลังจะออกมาออกกำลังกาย ปลาแคนเอาไปอบกินดีบ่ จาดประมาณ